สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านงวดที่แล้ววิ่งรูดแปดกับสามได้เฮกันนะครับ เข้าเลขแปดหลักพันนะครับ ออกแปดเจ็ดนะครับแล้วก็สามสาม สองตัวบนนะครับ วิ่งรูดเด้งทั้งบนทั้งล่างก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนสูตรอื่นๆ ก็มีเข้าอยู่นะครับสูตรโปรแกรม หนึ่งพัน สูตรกับ สามหมื่น สูตรชนหนึ่งเจ็ดเก้าเข้าเลขเจ็ดอยู่ ถ้ามาจับคู่กันกับสองตัวนี้นะครับกับแปดนะครับก็เข้าแปดเจ็ดอยู่ ก็มีคนได้อยู่นะครับมี เอฟ ซี ได้อยู่ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ เรามาคิดกันต่อนะครับในงวดนี้นะครับ สูตรวิ่งรูด สองสูตรนะครับแถมอีกหนึ่งสูตรนะครับ งวดที่แล้ว เด่นสองตัวมาตัวเด่นเจ็ดกับแปด อีกสูตรหนึ่งก็เข้านะครับ ส่วนสูตรมาครบไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะคิดให้นะครับสูตรเก่านะครับ สูตรเดิมนะครับ สูตรเจ็ดตัวมาครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับ ดูลูกศรนะครับนี่นะครับ ใช้เลขเจ็ดนะครับ ใช้เลขเจ็ดมาตั้งเลยนะครับ เพราะว่ามันบวกศูนย์นะครับเจ็ดบวกหนึ่งอีกทีนึงนะครับเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเอาเฉพาะเลขศูนย์นะครับบวกสามก็ได้สามนะครับสามบวกหนึ่งก็ได้สี่นะครับสี่บวกสองก็ได้หกนะครับ เด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สามสี่หกนะครับในงวดนี้นะครับ ไปต่อกับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองเป็นสูตร สองตัวมาตัวแต่งวดที่แล้วมาครบนะครับ เด่นเจ็ดกับแปดมาครบเลย มาครบสองตัวเลยแปดกับเจ็ด อ่าอันนี้สูตร ที่สอง นี่สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองให้ใช้หลักสิบนะครับ ใช้หลักสิบ ใช้หลักสิบ กับหลักหน่วย นะครับ สิบกับหน่วยบวกกันนะครับ ก็นำเลขสามหลักสิบนะครับมาตั้งบวกหลักหน่วยเลขสามนะครับบวกเลขคงที่เลขห้านะครับ ก็เท่ากับนะครับเลขห้าเป็นเลขเป็นเลขคงที่นะครับเปลี่ยนเป็นสีแดง อ่าสามบวกสามได้หกนะครับหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ บวกเพิ่มอีกหนึ่งนะครับเป็นสองนะครับ เด่นหนึ่งกับสองงวดที่แล้วเด่นเจ็ดกับแปดนะครับ ไปต่อกับสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม สูตรที่สามให้ใช้หลักสิบเด้อ นะครับ สูตรที่สามให้ใช้หลักสิบนะครับหลักสิบคือเลขสามบวกเก้าคงที่นะครับ ก็เท่ากับสิบสองเอาเฉพาะหลักหน่วยมันเป็นเลขเด่นนะครับ เลขคงที่เลขเก้านะครับสีแดงนะครับเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนสี ชนกันแล้วนะครับหนึ่งกับสองนะครับสูตรที่สองกับสูตรที่สามนะครับ ทีนี้ไปสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่นะครับ ให้ใช้หลักหน่วยนะครับ สูตรที่สี่ให้ใช้หลักหน่วยและดูตามลูกศรนะครับชี้ตรงไหนก็ใช้เลขนั้นนะครับ ไม่มีตัวบวกนะครับเลขคงที่เลยหลักหน่วยนะครับเลขสามนะครับ งวดที่แล้วก็สามเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับงวดนี้เลยนะครับเลขสาม ได้ตัวเดียวกันเลยนะครับ งวดที่แล้วก็จับคู่โต๊ดให้นะครับหรือว่าให้วิ่งรูดนะครับ สูตรที่สามงวดที่แล้วได้แปดนะครับ ก็ให้จับคู่กับสามก็แปด แปด สาม สาม แปดเป็นคู่โต๊ด หรือได้วิ่งรูดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ วันนี้วิ่งรูดเลขสองนะครับ เน้นเลขสองรองเลขสาม นะครับ ส่วนสูตรที่หนึ่งมาครบ อ่างวดนี้เข้าท่าอยู่สี่กับหกนะครับ นำไปจับคู่กับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สามเด้อ อ่าไปดูสูตรโปรแกรมก่อนนะครับก่อนจะจับชุดนะครับ ดูขวามือเด้ออันนี้คือสูตรโปรแกรมนะครับดูขวามือด้านบนนะครับ สูตร หนึ่งพัน สูตรนะครับดู หนึ่งพัน สูตรเด่นหก สี่ เจ็ด ห้านะครับและด้านล่าง สามหมื่น สูตรเด่นหก สาม สี่ สอง ศูนย์ ซึ่งทั้งสองใบชนสี่กับหกนะครับ แล้วมันก็มาชนกับสูตรที่หนึ่ง สี่กับหกนะครับ ผมก็จะจับคู่ให้นะครับ จับแค่สองตัวก็พอนะครับ เอาสองตัวให้ถูกก่อนนะครับผมก็จับสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามนะครับ แล้วก็ หก หนึ่ง หก สอง หก สามนะครับ ผมจับแค่นี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆก็ตามใจตัวเองนะครับจับแบบไหนชอบตัวไหนรักตัวไหนชอบตัวไหนก็จับ จับคู่ตัวนั้นนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบแค่นี้นะครับผมชอบเลขชนนะครับ หนึ่งพัน สูตรกับ สามหมื่น สูตรชนสี่กับหก มันก็มีนะครับสอง สาม สี่ นี่สอง สามก็มีหมดเลยตรงนี้นะครับ ดูด้านล่างขวามือนะครับ สามหมื่น สูตร มันชนกับเลขวิ่งรูดสูตรมือนะครับสองกับสาม มีอยู่ ครับ ถ้าอยากจับเลขศูนย์ด้วยก็ได้นะครับ ก็ใช้เลขชนนะครับ หกสาม หกสี่ หกสอง หกศูนย์ สี่สาม สี่สอง สี่ศูนย์ จับตามนี้ก็ได้ แต่ว่าผมจะใช้สูตรมือด้วยนะครับ ผมก็เลยจับแบบนี้นะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ลองจับชุดจับเลขกันเองนะครับ จับตามใจตัวเองนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ผมจับชุดให้อาจจะไม่ถูกก็ได้ เพราะว่าผมเลือกตามที่ผมชอบเท่านั้นนะครับ เลขที่ออกกับเลขที่ชอบอาจจะเป็นคนละเลขก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ หากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นก็ได้เห็นด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ